สวัสดีค่ะ คุณพี่ ครั้งก่อนเนี่ยเราได้แนะนำตัวกันหรือยังนะ ชื่อว่าพลอยจันทร์นะคะ หรือเรียกสั้นๆว่าพลอยก็ได้ค่ะ
เราต้องรู้จักกันด้วยเหรอ
แหมคุณพี่ ครั้งก่อนคุณพี่เนี่ยไม่แนะนำตัวเองดีๆเลย ฉันเนี่ยก็เข้าใจผิด นึกว่าคุณพี่เป็นแฟนกับหมอชา แต่ที่ไหนได้ หมอชาบอกว่าคุณพี่เนี่ยเป็นแค่ รุ่นพี่ แต่ถ้าเกิดดูคอลลาเจนบนหน้าแล้วเนี่ย ก็น่าจะอายุมากกว่าหมอชาหลายปีอยู่นะคะ อายุถึง 30 หรือยังคะ
รุ่นพี่เหรอ
ก็มันจริงนี่ครับ
ใช่ค่ะ ฉันกับหมอชาเนี่ยรู้จักกันดี ดีมากเลยแหละ ชาเขาเป็นรุ่นน้องที่ฉันเห็นมาตั้งแต่เล็กๆ จำได้ไหมล่ะชา ที่ตอนเด็กๆที่วิ่งแก้ผ้าอยู่ในสวนน่ะฮะ อยากให้ฉันเล่าวีรกรรมตอนชาเขาเด็กๆไหมล่ะ ชาเนี่ยเขาวิ่งแก้ผ้าแล้วจะ
ไม่ต้อง ไม่มีอะไรครับ ไม่ต้องพูด
โอ้เล่นกันแบบนี้ประจำอะค่ะ ไม่ต้องตกใจนะคะ สนิทกัน
เล่นตามประสาพี่กับน้องใช่ไหมคะ
ครับ ตามภาษาพี่กับน้องเลยครับ
คุณหมอชาคะ ทำไมครั้งหน้าเราไม่ไปร้านอื่นที่คุยกันได้สองคนล่ะคะ ทำไมต้องมาที่นี่ด้วย ที่นี่เนี่ยมีแต่คนแก่ๆ คุยแต่เรื่องความหลังอะ
แต่ว่าหมอชาเนี่ยเขาเป็นคนชอบพูดอะไรเก่าๆตลอดเลยนะคะ
คือ
ใช่ไหมล่ะชา
ครับ ครับ
เห็นไหมคะ
งั้นเดี๋ยวผมขอตัวกลับก่อนนะครับ เดี๋ยวพี่ตาลรอนาน
แล้วนี่ชามายังไงอ่ะ
มารถฉันค่ะ ไปกันค่ะ รีบกลับกันดีกว่า ครั้งหน้าเนี่ยไปร้านที่คุยกันได้สองคนจะดีกว่ามากเลยนะคะ
งั้นเดี๋ยวขอไปด้วยเลยนะ เพราะว่าจะไปหาตาลพอดีเลยอะ
ไม่ได้จ้า
ได้สิครับ คุณพลอยจันทร์นี่เขาใจดีจะตายเลยนะครับ
ยินดีค่ะ
งั้นเดี๋ยวฉันมาเยี่ยมแกใหม่นะ
อ่า ได้ นี่ของพี่ตา
ขอบคุณครับ
แล้วคุณพลอยคะ กระเป๋าค่ะ อ่ะโชคดีนะคะ
ฉันยังคาดหวัง กับเรื่องของเราได้อยู่ใช่ไหม